นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้มาแล้วลงตู้กันไป เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันคร่าวๆกันก่อนว่ามีอะไรบ้างอ่ะตัวนี้ครับสำหรับอัดฟางครับ ตัวนี้ติดจองไปแล้ว ถ้าใครอยากได้แบบนี้เหลือหนึ่งตัว แต่ผมไม่แน่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับ แล้วก็นี่ เอ็น เอส ตัวนี้เป็น หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เอ็น เอส หนึ่งแปดศูนย์ สี่หมื่นแปดพัน รวมบริการตรวจเช็คทำให้พอใช้งาน ใครอยากได้สภาพนี้เอาไปทำเองมาคุยกันอีกทีนึง อันนี้ เอ็น เอส หนึ่งสามศูนย์ นะครับไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้อยู่ สามหมื่นสามพัน เอ็น เอฟ ดี หนึ่งศูนย์ สองหมื่นเจ็ดพัน ไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่แน่ใจน่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ อ่า มีตรงนี้อีก อ่าสำหรับ แมคโครนะครับ รถขุดอันนี้ติดจองไปแล้ว แล้วก็มีอันนี้ สามหมื่น อ่ะขายไปแล้ว ตอนนี้โอ้โหไปกันหมดแล้วนะครับ เอ็ม พี ห้า ครับ ตัวนี้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ห้าแถวครับ ตัวนี้ติดจองไปแล้ว ห้า แถวครับ ตัวนี้ยังอยู่นะ นี่ตัวนี้ยังอยู่สตาร์ทกุญแจนะครับ อยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆ สี่หมื่น ต้นๆนะครับสำหรับตัวนี้นะคูโบต้าด้วยนะครับ อ่านี่ไปแล้วสรุปเหลือตัวด้านหลังอีกหนึ่งตัวนะครับ รุ่นเดียวกันนะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับ อัดฟางนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปแล้ว เหลือตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นห้าพัน คร่าวๆประมาณนี้นะครับทำให้พอใช้งานทุกรายการนะครับ อยากทำทรงทำสีมาคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับ ขุดร่องดินครับ โอ้โห สวยมาก ใครอยากได้หน้ากว้าง สี่สิบ เซนไม่ต้องลึกมาก ห้าสิบ ลึก ห้าสิบ เซน กว้าง สี่สิบ เซนนะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ เครื่องยนต์ สิบ แรงนะ อืม ตัวนี้เน้นกว้างนะครับ เน้นกว้างเลย แล้วก็ขนสินค้าครับ สองคันเท่ากันเลย ห้าหมื่นสี่พัน ครับ ตัวขวาไม่มีดัมตัวซ้ายมีดัมครับ ห้าหมื่นสี่พัน เท่ากัน แต่ตัวขวาได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโล ปกติไม่ค่อยได้เจอนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปกติเจอ ห้าร้อย นะครับ สวยด้วยด้วย สวยมาก ตัวไหนสวยก็สวย ตัวไหนไม่สวยก็ไม่สวยนะอ่าแล้วก็บุ้งกี่ครับ อันนี้ติดท้ายรถไถครับ เอาไว้ตักนู่นตักนี่ได้ หมื่นแปดพัน ครับ อัดฟางก้อนกลมม้วนฟางนะครับ อ่า ก้อนกลมเท่ากับ สอง ก้อนครึ่งของก้อนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็รถขนสินค้าครับ ตัวนี้ สี่หมื่นแปดพัน ครับ ตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน ลืมแจ้งนะ ทากากิตะนะครับ รถขนสินค้า ไม่ใช่ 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 Airbus ครับ ตัวนี้เป็นขับหลังนะครับ สองเครื่อง วางหน้าเครื่องหนึ่ง วางหลังเครื่องหนึ่ง เอาไว้พ่นโบ ใครอยากได้เครื่องแรงๆ โบแรงๆ พ่นแรงๆ ตัวนี้เลย เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้น ห้าร้อย ลิตรครับ รวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งาน รถขน รถขนอีกแล้วจะไปรถขนอย่างเดียวเลย พรวนดินครับ ขึ้นแปลงสำหรับตัวนี้เครื่อง แอล เจ็ด ครับ เจ็ดแรงสตาร์ทกุญแจด้วยนะครับ ขึ้นแปลงเป็นหลังเต่านะครับ ตัวนี้อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น วีเดอร์ครับ มีมาตัวเดียวแล้วก็มีแค่ตัวเดียวด้วย เครื่องเป็น จี สี่ แอล นะครับ เครื่องเซนอสโคมาสุนะครับ สี่แถว หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ รถดำนานะครับ สองแถว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัวนู้นยังอยู่ ตัวนี้ติดจองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี Airbus อีกหนึ่งคันหนึ่งก็ไปแล้วนะตัวนี้ อ่า พาไปดูเซรามิกสักนิดหนึ่ง แวะแวะ อันนี้เดี๋ยวรอชมนะครับ อาทิตย์หน้ามาชมกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่า นี่ดู อืม อาทิตย์หน้าค่อยมาเจอกันนะครับ ขอไปล้างกันก่อน อ่า มีอะไรอีก มีอีกนะปั๊มอยู่ด้านหลังเดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเดินไป อ่านี่ครับสำหรับตัวนี้จะเป็นปั๊มแรงดัน เอ็ม เอส สามห้าสาม เข้านิ้วกว่าๆเนี่ยเข้านิ้วกว่าๆเครื่องยนต์คูโบต้าสี่แรงนะครับเป็นหม้อน้ำแล้วด้วยนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับสองสูบสิบแปดแรงติดจองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตัวนี้ครับสองสูบ เก้าจุดห้า แรง ซี สี่ห้า มิตซูนะครับ เก้าพันเก้าร้อย ครับตัวนี้เป็นเครื่อง แอล เจ็ดห้า นะครับแล้วก็ติดกับปั๊มฮัตสึตะนะครับ วาย เอส หกแปดหนึ่ง พร้อมกับ สายกวนด้วยครบชุดนี้นะครับจบกันที่ สองหมื่นเจ็ดพัน สายกวนเส้นนี้ต้องมีประมาณ หกพัน นะยาวด้วยใหญ่ด้วยนะครับชอบเลยไหมยาวๆใหญ่ๆนี่เลยอันนี้ติดจองมาเรียบร้อยแล้วครับสิบแรงครับ อี อาร์ หนึ่งร้อย นะครับยังอยู่นะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนี่ติดจองไปแล้ว เอ็ม เอส สี่หนึ่งห้า โลสายเปล่าติดจองไปแล้วนะครับอันนี้ก็ปั๊มน้ำติดจองไปแล้วแล้วก็มีอันนี้ชุดเก่านะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟปั๊มลมนะครับ ล้อแท็กครับใครอยากได้นะครับสำหรับบิโกโลมีให้เลือกสี่คัน หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทรถตักรถแมคโครสนใจยังไงทักกันมาได้นะโอกาสเช้าก็ยังมีเอาสิ ฟกลงฟกเร็วเยอะครับลูกค้าอยากได้อะไรบอกกันได้นะครับพิมพ์กันมาคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวพาไปชมกันอีกทีนึงบ๊อบแคทครับคันนี้ก็เพิ่งมานะแต่มาจอดตรงนี้นะครับนี่น้ำมันรั่วนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวทำให้พร้อมใช้ไม่ต้องกังวลเจ็ดสองห้าครับกับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ ใหญ่นะ นี่ถ้าตัวเก่านู่น ตัวนั้นห้าสี่สามขายอยู่แสนเก้าตัวนี้เจ็ดสองห้านะถูกกว่าอีกนะลูกค้าเครื่องใหญ่ๆดูเอา โอ้โห สี่สูบนะถ้าดูไม่ผิดนะครับแล้วก็มีด้านหลังอันนี้อ่าแปลว่าตัวนี้อยู่มิสเตอร์พันตัวนี้อยู่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับอัดฟางก้อนกลมรุ่น หนึ่งพัน นะครับอันนี้ม้วนฟางตัวนี้ติดจองไปเรียบร้อยแล้วม้วนฟางก้อนกลมนะครับขอบพระคุณลูกค้านะ ดีเซลครับสองตัวนี้เป็น เอ็น เอส หนึ่งสามศูนย์ ซี นะครับสองตัวเลยเท่ากันครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทท่านใดสนใจตัวไหนทักกันมาได้ Facebook นิฮอนโมโนไลน์แอดนิฮอนโมโนนะครับวันนี้ลากันไปก่อนฝากกันกดไลค์กดติดตามด้วยเดี๋ยวรอประกอบเสร็จเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งสำหรับรถดำนานะครับ